สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่ลุงจงกับป้าเสริมมีกิจกรรม เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ กิจกรรม สิว่าเป็นประจำก็ได้นะครับเนาะหลังจากที่ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็มี เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้น เวลาเราเฮ็ดงานแล้วเราก็มีมีเงินจังซี่นะ เขาเอิ้น เอิ้นบ่ถูก <laughs> เอิ้นบ่ถูกหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็ต้อง เมื่อได้รับผลตอบแทนเออได้รับผลตอบแทนในการทำงานมา เราก็เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนี่แหละครับซื้ออยู่ซื้อกินซื้อของใช้ไม้สอยประมาณนี้เนาะครับเนาะ ลุงจงก็ เป็นอีก เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเอามาฝากเพื่อนๆว่า หลังจากที่รับเงินเดือนหรือว่าเงินออกก็สิพาลูกน้องไป ซื้อของเนาะครับเนาะซื้อของซื้อกับข้าวกับปลา มื้อนี้ก็ลุงจงก็เลยสิแปลงร่างเป็นอ่า เขาเอิ้นหยัง อ่าสองแถว <laughs> สองแถวรับจ้างไปเบิ่งบรรยากาศเลยครับว่ามันสิเป็นจังไดเนาะเป็นสองแถวรับจ้างจำเป็นเนาะครับเนาะ ไปกันเลยเปลี่ยนอาชีพมื้อนี้ มาขับรถสองแถวครับ ขับรถสองแถว อ่าไป ปลายทางที่ ตลาดนัดผู้โดยสารเต็มรถแล้ว <laughs> ผู้โดยสารเต็มรถแล้ว ผู้โดยสารเต็มรถแล้วเดี๋ยวไปเบิ้งลุงจงครับว่าสิพาไปส่งตลาดใส่ หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วไปกันเลย ตอนนี้ก็ขึ้นถนนเส้นรองครับสายบ้านพริกเขาเพิ่ม แยกนี้ขึ้นถนนใหญ่ครับ สาย ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับถนนสุวรรณศร รถคันนี้เป็นตาฮักดีเนาะครับรถเตารถเตา
พักที่ที่ซื่อๆนี่ เอ็นปีซื่อๆนี่ อืมมันจะไปตลาดนัด
อืมเห็นเรื่อยอยู่ตลาดนัด ลุงจงถือกล้อง ก็เลยเอียงหน้าเอียงหลัง ใกล้จะฮอดตลาดแล้วครับใกล้จะฮอดตลาดแล้ว ตลาดอยู่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ซ้ายมือนี่ ใกล้จะฮอดตลาดแล้ว นี่ตลาดอยู่ฝั่งนี้ครับ ตลาดไงตลาดไง รถเต็มถนนเลย ถึงแล้ว แล้วครับตลาด ฮอดแล้วเนาะ ลงไปเดี๋ยวสิลงไปพุ่นละ อ้าว ผู้โดยสารหายหมดแล้ว <laughs> ผู้โดยสารหายหมดแล้วโอ้ยเหลือแต่รถเป่า จ่ายจ่ายจ่ายผู้โดยสาร หาจอดคุยแต่กันหลายผู้โดยสารหายหมดแล้ว โอ้ยจะไปเอาเงินกับไฟละบัดนี้ หมดหรือยัง หมดหรือยังเนี่ยหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วไปกลับบ้าน ไปใส่มา
ตลาด ไปตลาดมา
ไปตลาดมา
เห็นรถจอดอยู่อยู่
ค่ารถ โอ้ได้ค่าโดยสารได้เยอะได้เยอะได้เยอะ โอ้ หลังจากกลับมาถึงบ้านก็ภาพบรรยากาศประมาณนี้เลยครับ หลังจากที่ ลุงจงพาลูกน้องไปตลาดนะครับเนาะ มือ มือมือต่างออกมือเงินออกก็สิพาลูกน้องไปซื้อกับข้าวนะครับเพราะว่า ลูกน้อง ส่วนมากสิเป็นชาวชาวต่างชาติเนาะชาวพม่า เขาก็สิไปตลาดนัดอยู่ประมาณ ต้นวิกนะครับต้นวิกต้นวิกเงินออกแล้วก็ กลางกลางวิกนิดนึงไปแบบไปย่อยๆครับไปอ่ามันจะมีร้านค้าอยู่ในหมู่บ้านเนาะ อ่าอยู่ช่วงกลางวีคเขาก็สิไปซื้อในร้านค้าในหมู่บ้าน แต่ช่วงต้นอ่า ช่วงต้นวีคคือช่วงเงินออกอะครับช่วงเงินออกก็คือสิไปซื้อตลาด ตลาดนัดซื้อใหญ่ในรอบในรอบวีคในรอบอ่า ในรอบวีคนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ฝาก อ่าเป็นกำลังใจให้ลุงจงกับป้าเสริมครับอ่ามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็เอามาฝากเพื่อนๆเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับชีวิตประจำวันก็มีการเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วแล้วก็ มือต่างออกกับพาลูกน้องไปตลาดนัดซื้อของซื้อกับข้าวกับปลานะครับเนาะ ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจลุงจงกับป้าเสริมครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆมี ภารกิจเล็กๆน้อยๆก็สิเอามาฝากเนาะมีงานมีภารกิจเล็กๆน้อยๆแล้วก็มี เรื่องอาหารการกินสิเก็บมาฝากเพื่อนๆเนาะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ